5 4 3 2เอาไปจ้าพี่หนุ่ม <chuckles>
ครับ
อาเล็กจ๋า
จ๋า
ไป
ปีนี้พรีเซนเตอร์ยังฉ่ำๆอยู่เหมือนเดิม
ความรัก
ก็มีเรื่อยๆครับผม
กี่ตัวนับไหมกี่ตัวเล็กนับไหมได้นับ
เออ 100
120
ถ้ารวมๆแล้วก็ได้ประมาณเกือบ200ตัวครับผม
จริงใช่ไหม
ของเรา
ของเราคนเดียวของเราที่เรายังไม่
ที่เห็นผ่านตาในโฆษณา
อ๋อโอเค เออ
มีเรื่อยๆครับผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นแหละแล้วก็
เออ
ตามเรียกว่ามันเป็นตามฤดูกาลใช่ปะ
ยัง เออ
ไม่ใช่ตามยุคสมัยตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยด้วยเราก็เป็นมันเป็นสิ่งที่
ตามกระแส เออ
เรียกว่าทุกคนในวงการน่าจะเข้าใจอยู่แล้วมีมามีไปแต่โชคดีเล็กถือว่าโชคดีมากที่เล็กอยู่มา
อืม
10กว่าปีแล้วแล้วยังมีงานได้อย่างนี้นี่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยต้องขอบคุณแฟนๆด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณ
อืม ตลอด
ตัวเองด้วยที่เหนื่อยมาถึงทุกวันนี้
อืม
เราทำยังไงถึงแบบกระแสเราไม่หายไปเลยเรื่องของงานพรีเซนเตอร์ยังมีมาตลอดต่อเนื่องอะไรเงี้ยถึงแม้กระทั่งช่วงที่ไม่มีผลงานก็เล็กก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาตลอด
รับ ก็ยังมีกระแส
เล็กไม่รู้ว่าเล็กทำยังไงอะเล็กก็ทุกๆวันเล็กก็เป็นตัวเอง
อือฮึ
อย่างเป็นแบบนี้เล็กก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เข้าวงการแล้วอะ
อืม
ก็เราไม่ได้แบบ ไม่เคยเล็กเชื่อนะว่ามัน น่าจะมี บางคนที่แบบเขาอาจจะมีการวางแผนต่างๆวางการวางตัววางภาพลักษณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าตัวเล็กเองอ่ะเล็กด้วยความที่เล็กเป็นคนสบายๆแบบนี้ด้วยเล็กก็จะใช้ชีวิตของเล็กแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เขาก็
อืม อืม
โชคดีว่าเราเป็นตัวเองเราน่ารักไง
อ๋อ
คือที่เห็นอะไรคือไม่มีการสร้างภาพไม่ประดิษฐ์อะไรเลยใช่ไหม
เออน่ารักแบบนี้เป็นอะไรคนเดิม
ไม่ น้อยมากน้อยเรียกว่าน้อยมากเราก็อาจจะมีการดูแลบุคลิกหรือว่าการ
เออ
เราโตขึ้นการพูดจาการกลั่นกรองคำพูดต่างๆเรามันก็อาจจะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เออ นี่ นิ่งขึ้นเออ
มีตรงไหนที่เป็นวงการบันเทิงบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
มีตรงไหนที่เป็นวงการบันเทิงบ้างไหม
ในวงการบันเทิง <chuckles> เออ
ตรงนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละวงการบันเทิงแล้ว
ตรงนี้แหละ
เออ
อืม
เรา <coughs> เรา รู้สึกว่ามันคือสังคมหนึ่งของเล็กอะเล็กก็เลยรู้สึกว่า
เออ
ถ้าเราต้องอยู่ในสังคมโดยที่เราไม่ได้เป็นตัวเองเราก็คงไม่มีความสุข
ก็ อืม
เออ
แต่ละคนก็จะมองว่าแต่พอคบกับพี่โบเนี่ยก็จะยิ่งแบบว่า
อืม
เออกระแสเออ
จับมือกันปังขึ้นมาทั้ง
เออ
ก็ถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงก็
จับมือกันปัง
ขอบคุณครับขอบคุณน้อง
จริงๆเราเคยมีความคิดตรงนี้ไหมว่าตั้งแต่เราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบจับมือกันปังเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเคยแอบคิด
มันมีผล
แต่จริงๆเรายังแทบไม่มีงานด้วยกันเลยนะฮะ
เออไม่แต่
อืม
ใช่ถ้าเกิดสังเกตดูเรายัง ยินดีรับ
อ๋อ
เราเลือกที่ไม่รับเองหรือว่าเขายังไม่ติดต่อมาคะ
เออ
มันก็มีติดต่อมาบ้างครับผมแต่ว่า
มัน
อาจจะยังไม่เหมาะหรือว่าคิวอาจจะไม่ได้คิวอาจจะไม่ชนกันเพราะว่าน้องก็ยุ่งมากเล็กก็ยุ่งมาก
บอ อืม
จริงๆคนจะมองว่าไม่รับคู่กัน
กัน
รับครับ
<laughs>
หรือว่า
มองทุกกล้องเลยนะเนี่ย
มองทุกกล้อง
เพราะว่ารับคู่กันแล้วค่าตัวมันพุ่งหรือว่ายังไง
มันพุ่งขึ้นเออ
จริงๆไม่เลยนะเพราะเล็กก็เคยคุยกับผู้จัดการแล้วว่าเราไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็มันก็คือการทำงานอย่างหนึ่ง
เออ
อืม
ปกติของเราอะเราก็ไม่ได้ หนึ่งคือเราไม่ได้หากินกับกระแส
จ้ะ
สังเกตได้ผมว่าอย่างที่เห็นว่าเราก็ยังไม่ได้มายังไม่เคยมาสัมภาษณ์สื่อคู่กันด้วยซ้ำเราไม่
อา
ได้แบบ
ไม่ขายกระแส
คบกันเพื่อกระแสอะไรเงี้ย
ไม่ใส่เออ
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวเราสองคนที่แค่คบกันเราทำงานเราก็ ทำงานของเราเราก็ไม่ได้เอากระแสนั้นมาบ
อืม
วกราคาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจ้างได้ไม่บวกราคา
ครับ
อ่า
แต่หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องของคิวมันอาจจะยากไงพอคิวงานคู่มันจะยาก
ใช่คิวยาก
เออ
ไง
มากเพราะคิวเจอกันว่างๆยังยากเลยทุกวันนี้
อืม
เจอกันก็ตอนแบบ
อ่ะ คิด
3-4 ทุ่มเนี่ยน้องเลิกงานหรือว่าเราเลิกงานอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆ
มันเจอกันน้อยมาก
อืม
ปกติใครจะแวะไปหาใครเวลา3 4
เราจะแวะไปหาเขาเพราะน้องงานเยอะกว่า
เออ
แต่คอนเสิร์ตก็ไปดูเนาะ
ครับอย่างที่บอกน้องงานเยอะกว่า
เป็นไงบ้างคะ
อา
เราว่าง
อา
เห็นเอวน้องแล้วเป็นไงบ้างคะ
เอวน้องเหรอ
ดีครับผมถือว่าเป็นคนที่
คอนเสิร์ต
skill
ร่างกาย
skill
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ยืดหยุ่น
อ๋อ
ร่างกายยืดหยุ่นควบคุม
ครับ
part ต่างๆของร่างกายได้ดี
เหมือนเต้นลืมไปว่าเจ็บขา
เออ
โมโหมาก
เออ
เพราะ
โมโหเองก็โมโห
เล็กโมโห
ว่า
เอง
เราไม่ได้โมโหขนาดนั้นแต่คือแบบ
เสียวแทนเสียวแทน
เออกลัวน้อง
คือน้องเขาเต็มที่ไง
อืม
เขาไม่ได้แบบขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
เขานานๆเขาได้ขึ้นทีเขาก็เต็มที่ของเขาเขาอยากจะฉีดยาแก้ปวดหรืออะไรเงี้ยก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพื่อให้มันไม่ปวด
อืม อืม
ซึ่งจริงๆหมอห้ามใช่ไหมว่ายังไม่ให้แบบใช้
เราก็เป็นห่วง หมอห้ามหมอ แนะงดเดินงดคือทำได้แต่ควรทำน้อยๆอะไรอย่างนี้เ
อืม เอ
คือ
ดิน
อ
งดเดินแต่เต้นซะเลย
ให้น้อยลงห้ามวิ่ง ห้ามกระโดดอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ต้องทำอ่ะ
อืม
ในคอนเสิร์ตมีครบ
น้องเขาก็เลยฉีดยาแก้ปวดแต่ว่า
จบคอนเสิร์ตลงมาสภาพเป็นไง
ก็ขาก็บวม
โอ้โห
ขาบวม
ก็เห็น
ก็เห็นพาไปนั่งรถ
นั่งรถเข็นกลับ
เออ
เข็น
เห็นนั่งรถเข็นกลับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไม่เราไม่ยอมให้เดินละ
บวม
เออ
กลับไปหาหมออีกรอบยังไงหรืออะไรยังไง
คือมันเป็นธรรมดาครับผมพอมันมีส่วนที่อักเสบของกล้ามเนื้ออะไรก็ตามถ้าเกิดเราไม่พักเราไปใช้งานต่อเนื่องมันก็
อืมอืม มันจะยิ่ง
เลือดมันก็ไปคั่งมันก็ของเหลวในร่างกายมันไปคั่งมันก็จะบวมขึ้นมาแต่มันก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำให้อักเสบเพิ่มขึ้นมันก็
อืม
ประคบหรือว่าอัลตราซาวด์ลดบวมได้
พักยาวเลยไหมหลังจากคอนเสิร์ตนี้
ยังถ่ายละครอยู่เลย
อืม
ยังถ่ายละครถ่ายหนังอยู่เลยครับแต่ว่าก็ safe ที่สุด
เออ
safe ที่สุด
แล้วตอนนี้ยังต้องใส่เฝือกไว้
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้เข้าซีนก็ใส่ตลอด
ไหม
อืม
ต้องคอยรับคอยส่ง ตลอดไหม
หมายถึง
ต้องไปคอย
เราอะ
แล้วก็
รับไปส่ง
รับ
ไปตามไปดูแลตามไป
มุกหมายถึง
เออไปดูแล
ดูแล
มุกเหรอรับส่งมุก
ไม่มุก
ไม่
หรือว่า
รับส่งกลับบ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็
กับเออไปดูแล
เออ
ตอน
เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไปซ้อมเราก็ไปรับไปส่งเขา
เออ
ถ้าเกิดดึกๆบางวันแม่อาจจะแม่น้องแม่อาจจะแบบ
ไม่ว่า
อย่างช่วงซ้อมอ่ะแบบบางทีเลิกตี
อืม
1อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็อาสาไปรับให้
อืม อืม
เตือนเขาบ้างไหมว่าเออมันอาจจะต้องพักยาวจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื้อรังอะไรเงี้ยมัน
ใช่เตือน
เออ
ไม่หาย
เตือนตลอดครับผมว่า ลองอยากให้ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าอะ
มีนขอด้วย
สมมติว่าเราฝืนแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันอนาคตมันเจ็บยาวอ่ะมันลำบากนะกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันต้องผ่าต้องอะไรเงี้ยแบบ
มีน
มันไม่อยากให้เป็นงานก็แบบทำได้เท่าที่ทำ เอ้ยทำเท่าที่ทำได้เรียงประโยคผิดทำเท่าที่ทำได้แล้วก็สนุกกับมันที่สุดแต่
ได้
อืม
แต่ละคร
อย่าฝืน
แต่ละครที่เขาถ่ายก็ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ต้องใช้แต่กองละครก็พยายาม เล็กคิดว่านะเล็กไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะเอาแบบซีนที่อาจจะยังไม่ต้อง action อะไรมากมาถ่าย
อืม
อีกนานไหมคะหมอคะที่หมอบอก
ต้องรอ
มันจะหาย
ดู4 อาทิตย์ครับผมว่าเป็นไงตอนนี้ผ่านมาประมาณ2
เป็นแฟนที่ดีไง
อาทิตย์
เป็นแฟนที่ดีดูแลแฟนดี
2อาทิตย์กว่าๆต้องรอดู4 อาทิตย์ว่า
เอาหน่อยเป็นแฟนที่ดี
สภาพเป็นไงถ้าเกิดว่ามันโอเคก็อาจจะไม่ต้องผ่า
ต้องยกงานบางงานอะไรไปไหม
อืม
ยังไม่เห็นยกสักงานเลย
อ๋อก็คือยังทำต่อไป
<laughs>
เออสุดยอดคือแบบ
เออ
สตรองไปไหม
สตรอง
ใช่เล็กก็อยากให้พักอ่ะเพราะเล็กเคย
อืม
เคยเป็น
เคยเป็น
เคยโดน
มีปัญหาเรื่อง
มาก่อน
ไง
เข่าไง
เออ
เราพักไป3 เดือนตอนนั้น
อืม
อะไรเงี้ยเราไม่ได้พักเลย
อ่ะ
ก็รอดูครับแต่ว่าน้องก็ดูแลดีอยู่
อ่ะ อ่ะพี่หนุ่มนะ
มีคนรอบตัวคอยดูแลด้วย
ตอนเล็กก็ดูแล
อืม
เวลาเขาอยู่กับเราเขาอ้อน
อยู่นะ
เราเป็นหนึ่งในนะ
ไหม เวลาเขาอยู่กับเขาอ้อนไหมเวลาเขาเจ็บอย่างเงี้ยเวลาอยู่
ไม่เลย
จริงเหรอ
เขาเป็นแมนเหรอ
เขาแมนๆเลยเหรอ
ใช่ไม่บ่นนะไม่ค่อยบ่นว่าเจ็บอะไรเงี้ย
อืม
กลัวโดนดุด้วยเปล่า
อยากมี moment แบบให้เขา on air แล้วเซมาหาบ้างไหมอะไร
ไม่ต้องแค่เราเห็นเขาใส่เฝือกเราก็ต้องดูแล
เซ แล้วก็นุ่งเลย
น่าจะไม่เห็นพาไปเที่ยวพักผ่อนพัทยาปะ
ไปหัวหิน
นางหัวหินดี
เออ
ไม่ได้เดินเลยเราไม่ได้เดินเลย
<laughs>
ไปห้างก็นั่ง
ใช่เห็นแบบ
ก็เข็นเลย
จับนั่ง
อัน
มีการแบบวีล
รถเข็น
นั้นคือเป็นทริปอะไร
แชร์อะไรน้อง
ที่ไปเที่ยว
พักผ่อนวันเดียวกลับอะไรเงี้ย
เป็นทริปที่
3 วันไปกับเพื่อนๆครับผมไปกันหลายคน
ก็คือเป็น
เป็นทริปที่ไม่ได้เจอกันนานเลยปะเพราะว่าน้องติดซ้อมคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น
ก็แบบ ใช่เรา ใช่เหมือนแบบ
เออ
น้องเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตพอดีเราก็ว่าง
เออ
เออ
พอดี ก็เลยจับไปเที่ยวไปพัก
ก็เลยอุ้มตลอดทริปเลย
หน่อย
เพราะว่าไม่อยากให้น้องเดิน
อุ้มเลย
ก็
วีลแชร์
เข้าที่พักก็มีรถกอล์ฟไปถึงรถขึ้นรถไปถึงห้างก็มีวีลแชร์
มีวีลแชร์ วีลแชร์
เดิน
ไม่
เออ
เข้าห้อง
ขาไม่ถึงพื้นเลย
คือไม่อยาก
เข้าห้อง
ขาไม่แตะพื้นเลย
คือด้วยความที่คอนเสิร์ตเขาใช้งานเท้าหนักมากไงเราก็อยากให้เขาพักให้มากที่สุด
แทบจะอุ้มเลย อืม
อุ้มเข้าห้อง ไปส่งในห้อง
ไม่ขนาดนั้นอยู่ในห้องก็เดิน
ในห้องก็เลย
เล็กๆแล้วเราได้เจอน้องวันนั้นนะที่ไปหัวหินได้ถามน้องหรือเปล่าที่แม่บอกว่าคนนี้แหละครูว่าที่ลูกเขยตัวจริงอะไรที่
เป็นคลิป
ที่เล็กเห็นคลิป
อ๋อไม่
ที่เป็นคลิปนั้น
แล้วอ่ะ
เออ
เล็ก
ไง
แรกที่เล็กดูคลิปไปแล้ว
ไปหัวหินก่อนหน้าเห็นคลิป
อ๋อเศร้าใจเลย
อ๋อ
แต่คนก็เลยบอกว่าแฟนที่ดี
อืม
อาเล็กธีรเดช
ใช่
ยังเขินอยู่ไหม
ถูกยกเป็นแฟนที่ดีคุณแฟนที่ดี
ก็ใช่ไง
เออ
อ๋อ
เปิดตัวค่ะ
นี่คือไม่ปฏิเสธเลยไม่ปฏิเสธ
ฮะ
คือแบบตามนั้นเลย
คำนี้เลย
คุณแฟนที่ดีที่สุด
ผมไม่ใช่แฟนที่ดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับให้ตอบงี้หรอ
<laughs>
ผมก็ไม่ใช่แฟนที่ดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็เราก็แค่อยากดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
ก็ดี อ๋อ
เราคบใครเราก็ทุ่มเทดูแลเต็มที่
เรียนวงการบันเทิง
เขิน
นี่แหละวงการบันเทิง
<laughs>
รู้สึกใจฟูขึ้นมาไหมพอแม่เขาชมกัน
เราก็ดีใจเนี่ยพี่จอยไม่อยู่คราวที่สัมภาษณ์คราวที่แล้ว
ตุ้ย
เออ
ไง
เขินอยู่เหรอ
ใช่ใช่จอยพูดเริ่มอยู่ใช่
ไม่อยู่ไง เพราะเขาแล้วตอบไปแล้ว
จริง
เราจะเจอ
ว่าเขาแล้วตอบไปแล้วว่าก็มันมีกล้องถ่ายแม่อยู่แม่ก็ต้องตอบงั้นหรือเปล่า
เออ
เขาก็มี
อ่า
ใช่
งานอื่นไง
แม่ก็ตอบอย่าง
ไม่
เออ
อื่น
แต่ก็ถือว่าดีใจถือว่ารู้สึก
เออ
ก็ขอบคุณครับ
ดีรู้สึกดีขอบคุณครับ
จ้ะ
แล้วนิ้วก้อยนั้นอันไหนแหวนไหนของโบ
คุณแฟน นี่มีเหรอ
วันนี้ใส่เต็มไปหมดเลยเพราะว่ามี
อ๋อ
วงไหนวงไหนก่อน
ขึ้นเวที
วงไหนอ่ะ
วงนี้ครับสีฟ้า
อ๋อได้แล้ว
แล้วเธอจะเอาวงอื่นมาใส่ซ้อนทำไมอ่ะ
ก็ มันหลวมนิดหน่อยก็เลยต้อง
อ๋อก็เลยล็อก
โชว์
ให้แน่นหน่อย
ไว้ล็อกไว้
โชว์สิ นานไหมกว่าจะได้มาใส่
เออ
เมื่อไหร่ได้มานานยังถามคำถามนี้ได้มานานเมื่อ
ที่เอาไปแก้
ได้มาตั้งแต่วันเกิดแต่ว่าไปแก้แบบ
นั่นแหละที่ได้มาใส่วงนิ้ว
อ๋อ ที่ได้มาแก้แล้วอ่ะแก้เสร็จ หนึ่ง
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า
ใส่ทุกวันเลยไหม
ๆแทบทุกวัน
มันดีต่อใจยังไงบ้างวงนี้
มันสวย
คนให้ก็
ตรงนี้ก็
สวย
ใช่
สวยน่ารัก
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจ
เขิน
จะเขินแล้วใส่ทุกวันน่ะ
ยังเขินแล้วนะ ต้องใส่ทุกวัน
เริ่มถามคำตอบคำแล้วเห็นไหม
เออ
เดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยวไปพาดหัวอะไร
กลัวหายบ้างไหมดูแลดี
ฮะ
ถอดวางบนหัวเตียงไหม
โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอบ
ฮะ
ถอดวางหัวเตียงไหม
ข้างเตียงข้าง
ข้างเตียง
ข้างเตียงไง
โอ้
ถามเขา
<laughs>
ก็นานๆเจอก็ขยี้
เออ
ใช่ไหม
มาจ้ะ
เขาบอกว่าเป็นแหวนตีตราจองจริงไหม
โดนจองไว้เรียบ
เป็นแหวนที่
ที่
เป็นเครื่องประดับ
มันก็ต้องสืบครับ
อย่างปีที่แล้วน้องซื้อตุ้มหูให้นี่
เออก็ต้อง
คือคู่นี้
ใช่
พูดนี้อ๋อ
นี่ไม่ได้ใส่มาสัมภาษณ์นะ <laughs> สาบานแต่ก็คือ
สุด
มันใส่มา
น้องเขาเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็ชอบนิดหน่อยแต่ หลังๆมาเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันสวยมันมีมูลค่ามันนู่นนี่มัน
อืม
อะไรเงี้ยครับ
สร้อยข้อมือก็เป็นของโบ
อืม
อันนี้นานแล้ว
แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างที่โบให้อยู่ที่ตัว
เหลือสร้อยคอมีอ่ะ
ยัง
อย่าง
เออ
จะต้องวันนี้ใส่คอ
ปี
ปีหน้าต้อง
แล้ว
หน้าสร้อยคอต้องมา
ใส่ปีหน้า ต้องใส่ปีหน้า
ปีหน้าใส่คอต้องมา
อ่ะรีวิวหน่อยสิแบบพี่เช็คสิวันนี้ของโบไหนบ้าง เร็ว1 2 3
อืม
มีตุ้มหู
มี
มีแหวน
เออ
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ
โอ
เอา
เส้นไหน้ล่ะใส่ละหลายเส้น
ใส่มีเส้นเดียวน้องให้มาเส้นเดียว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
พี่เช็คพี่เช็ค
มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกนะ
นี่
อ่า
หัวใจ
ข้างรักเหมือนกันนะเราอ่ะ
ร้ายแน่เราเนี่ย
ข้างรักจังเลยอ่ะใส่ของทุก
เออ
ไม่ได้
อย่าง
เดี๋ยวใครเขิน
เตรียม
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าว ทำไม
ปีเตอร์เขินก็พอแล้ว
เขินแล้วก็พอ
โอเค
ได้ moment เขินแล้วเนี่ยโอเคโอเคขอบคุณอะไรครับ
ครับ